มาติดตามข่าวกันต่อค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะไปดูเรื่องน้ำค่ะผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษนะคะได้ยืนยันค่ะว่าไม่ห่วงน้ำท่วมนะคะเพราะว่ามีการพร่องน้ำทั้ง2เขื่อนเพื่อรองรับมวลน้ำแล้วอีกทั้งอ่างเก็บน้ำทั้ง16แห่งค่ะก็ยังสามารถเติมน้ำได้อีกค่ะ นายจำรัสสวนจันทร์ค่ะผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษกล่าวถึงสถานการณ์น้ำและการกักเก็บน้ำฝนของอ่างเก็บน้ำทั้ง16แห่งค่ะแม้ที่ผ่านมานะคะจะมีฝนตกหนักตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็ตามค่ะแต่อ่างเก็บน้ำทั้ง16แห่งมีปริมาณน้ำที่กักเก็บได้201ลูกบาศก์เมตรค่ะจากความจุทั้งหมด208ลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็น96%ค่ะโดยมีอ่างเก็บน้ำ8แห่ง เก็บน้ำเต็มความจุแล้วก็เกินความจุล้นสปินเวย์3แห่งค่ะในเขตพื้นที่อำเภอภูสิงห์ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยสำราญอ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชูและอ่างเก็บน้ำห้วยสาลาค่ะซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทางการเกษตรแต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่การระบายน้ำของเขื่อนทั้งสองแห่งค่ะผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษก็ได้กล่าวว่าเขื่อนราศีสไลด์อำเภอราศีสไลด์ได้ทำการยกบานประตูระบายน้ำ5บานจากทั้งหมด7บานค่ะที่ระดับ 2.5 เมตรและเขื่อนหัวนาอำเภอกันทรารมได้ยกบานประตูระบายน้ำ8บานจาก14บานค่ะที่ระดับ8เมตรก็เพื่อป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ด้านบนค่ะ แต่คงมีปริมาณน้ำที่148ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุน้ำที่ต้องกักเก็บ139ลูกบาศก์เมตรค่ะคิดเป็นร้อยละ106จึงไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมค่ะเพราะได้ทำการพร่องน้ำทั้งสองเขื่อนรองรับมวลน้ำไว้แล้ว ขณะที่จุดวัดน้ำลำน้ำมูล M5 เขื่อนราศีสไลด์ระดับน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ 8.1 เมตรค่ะขณะนี้ระดับน้ำอยู่ที่ 3.85 เมตรอีกทั้งจุดวัดน้ำ M182 อำเภอกันทราลมน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ 10.7 เมตรค่ะระดับน้ำอยู่ที่ 3.85 เมตรถือว่าระดับน้ำยังต่ำมากค่ะ จึงไม่ต้องกังวลหรือเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมหนักในปีนี้แต่ว่าที่ต้องเป็นห่วงก็คือน้ำในอ่างที่ยังไม่เต็มค่ะก็ขอให้ฝนเนี่ยช่วยตกเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยก็เพื่อรองรับปัญหาภัยแล้งในปีหน้าค่ะโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยสันในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนั่นเองค่ะ